ของเฮียเจริญสวนพุทธนะครับ เฮียหมงจากสระบุรีเฮียเชิดจากปทุมเฮียขาวจากบางบานหลายฝ่าย นะครับ พี่เพน <laughs> จากป่าโมกนะ บ่อไผ่ทองครับ โอ้โห ซุปเปอร์แน็ก นะนิ่งสงบ <laughs> นะ เจ้า <laughs> สไปเล็กนะมาก็บรรเลงแมงมุมเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงปักสบายอ้าอ้า ปักโอ้ นะสไปเล็กนี่ ต้องขอขอบคุณนะหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายนะที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้าซุปเปอร์เน็ตเนี่ยสิทธิ์เจหลิวรับเอฟสไปเล็กเนี่ย ตามปี่กลองของอาจารย์อีทนะแห่งวัดพนมยงค์บรรเลงเพลงมันสะใจแม่เจ้าเว้ยนะนักมวยบนเวทีก็โอ้โหลำมานาหมดยกห่างไกลยาเสพติด เบิกนวมได้เลยลูกเบิกนวมเออ ปากเข้าไปปากเข้าไปปากเข้าไปอ่าสไปเนี่ยสไปเล็กอ่า จะมีสไปใหญ่ <laughs> นี่สไปเล็กอ่า แม่เจ้าโวยปากเข้าไปซุปเปอร์แน็ก นะซุปเปอร์แน็กก็หาเหลี่ยมหาลูกปักโอ้โห แม่ นิ่งจริงๆเจ้าสไปเองก็หาจังหวะดึงโอ้โหเจ้าซุปเปอร์แน็กเองก็ ลงทุนนักลงทุน ยกสองโอเค ป้าป้า ยกสอ ต้องคาที่ขยับยกหนึ่งยกสองดับ นี่ไม่ดับแล้ว เอา เอา ซุปเปอร์แม็กสไป สไปซุปเปอร์แม็กหาเหลี่ยม แข้งซ้ายของเจ้าสไป นะ ต้องขอขอบคุณเรียกมาแฟนมวยเป็นอย่างสูง สร้าง แม่เจ้าเลย โอ้ย แข้งซ้ายติดติดนะสไปก็แข้งเอา เจ้าซุปเปอร์แม็ก นี่แหละครับป้าเอ้ยป้าหมดยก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 ที่สิบแปดพี่ตุ้ยนะครับท่านพิษณุ จันโท เอาละครับนี่ ท่านผู้ใหญ่แดงแดงทั้งใน ป้าสบายทำเลือดแดงนี่ป้าเอาเจ้าซุปเปอร์แม็กก็แดง
ตีเลยตีเลยตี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 ไป
น้ำเงินนี่แหละครับสไปเล็ก
ตีตี เยี่ยม
แม่ เจ้าสไปโมโหจัดแม่ ดึงมาดึงมาซุปเปอร์แม็กเป็นไงเป็นไงสไปตีเอ้า แม่เจ้าเลยกองเชียร์เลือด โอ้โห ทั้งแดงทั้งน้ำเงิน ถึงคิวเองมั่งอารมณ์นะข้าลงมาบ่อยแล้ว นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ตุ้ยนี่ นี่ท่านพิษณุจันโท นี่ท่านสมาชิกหมู่ที่แปด นะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่แดงแดงข้างนอกแดงข้างใน ป้าเข้าไปเอาเอา ต่อไป ทุกคนครับไป ไป ไปโอ้ นะท่านทนายพงศักดิ์พงศ์สถิตนี่ ทนายใจดีอ่า โอ้ เดือดเนื้อร้อนใจหาท่านทนายพงศักดิ์พงศ์สถิตนี่มือทนายแดง แดงอีกแล้ว ซุปเปอร์แม็กก็แดงกว่าไปก็น้ำเงินหนาวแล้วครับข้างบนตีตีกรรมการแย่ หมดยกหมดยก นะครับทีมงานเพชรบูรณ์นะครับต่อจากคู่ บัวทองนะครับ แล้วเรื่องเพชรลีนะครับ
ชอบชอบเลย
มาคู่สามคู่สี่ นะครับ แล้วก็มามวยหญิงคู่ค้ำคู่เอกเดี๋ยวมาแจ้ ผมด่วนเลย ทีมงาน ทีมงานพ่อปูนนะครับ มาไล่มวยในเวลาเลยนะครับ
ไอ้นี่เก่งว่ะ ข้ามันเร็ว เข้าไปใกล้เออตีต่อยตีถ้าครบเอาค่อยเออ ตี ตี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 เลย เออตีตีเลย
ฟรีนะครับคู่ของสุภาพน้อยนะครับต่อยเป็น รองผู้เอกนะกับซุปเปอร์แบงค์ราชานนท์นะครับมีมวยดูฟรีกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปเรื่อย หลังจากคู่นี้นะครับหลังจากคู่นี้นะครับเจ้าซุปเปอร์แน็กนะครับ ทีมพิทักษ์ อภิชาติยิมกับพิชิตเล็กลูกฝาขาวหาอยู่มอมาลัยทองกับพรหมยักษ์สิทธิ์จาวัฒน์ สิงห์สะพาวล่มกับสลาตันสอสมชายนะครับ นะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สอสุราชาติกับเพชรประมุขนะครับสิงห์หมู่ห้า อ๋อครับนี่ยกนี้เป็นยกสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้นะครับที่วัดน้อยวิถีชัยชาญนะครับดูฟรีนะครับสุภาพน้อยครับกับซุปเปอร์แบงค์นะครับต่อยเป็นคู่เอกนำรายการฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับ นะครับ ต่อจากเบาหลีนะครับสิงห์ตะเภาล่มกับสลาตันแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สอสุวาชาติ กับเพชรประมุขสิงห์หมู่ห้า นะครับ
ไม่ต้องแล้ว
ภูมิพิทักษ์นะฮะต่อย ต่อจากคู่ซุปเปอร์แม็กคือคู่นี้นะครับเตรียมตัวให้เรียบร้อย หาอยู่มอลัยทองกับกบยักษ์ นะครับเบาหวิวสิงห์ตะเภาล่มกับสลาตันสอสมชายนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สอสุวาชาติต่อยกับเพชรประมุขสิงห์หมู่ห้านะประชาสัมพันธ์นะครับต่อจากคู่นี้ ก็คือ บัวทองเสอบัวบานกับรุ่งศักดิ์สุริยา นะครับแล้วก็มวยในรายการก็คือ คู่